อูจื้ออู่อัครราชทูตรักษาการแทนเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทยนะคะเรียนท่านดรมาลีวัฒน์กาญจนวารีกาญจนจารีผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการ เดี๋ยวเราทุกคนและพี่นิพนธ์เราให้สัญญาณไปพร้อมๆกันนะคะ เพื่อที่จะตัดริบบิ้นอย่างพร้อมเพรียงกันทุกท่านเลยนะคะ ห้า
ห้า สี
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง 请剪彩。
หนึ่ง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านบนเวทีนะคะยังอยู่บนเวทีเพื่อร่วมถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกในความสัมพันธ์ทางการทูตทั้งไทยและจีนนะคะมีบุคคลสำคัญทั้งสองประเทศ
ครับ
我向王爷在。
可你王内不给流光登丢，奈何爱好兵？不定两何我强英，来你的将，吹力不行，不会痛啊！为此，自下无光，以图报安。
只头一年，王兵势如破竹，直逼刘安。